มีความคืบหน้ากรณีพริตตี้เสียชีวิตจากระบบหัวใจล้มเหลวนะคะหลังจากที่ทำงานเมื่อสัปดาห์ก่อน วันนี้ค่ะตำรวจก็จะเชิญบุคคลในบ้านที่จัดงานปาร์ตี้ให้เข้าพบกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เตรียมนัดประชุมชุดคลี่คลายคดีเพื่อติดตามความคืบหน้าอีกครั้งค่ะ กรณีการเสียชีวิตของนางสาววิชยาพรวิเศษสมบัติหรือพริตตี้วาวา อายุ 33 ปี ซึ่งเสียชีวิตจากระบบหัวใจล้มเหลวที่โรงพยาบาลเปาโลเกษตร ภายหลังจากที่รับงาน entertain ที่บ้านพักหลังหนึ่งในซอยเสนานิคม แขวงจันทร์เกษม เขตจตุจักรกทม เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พันตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิจผู้กำกับการสน.พหลโยธินระบุว่า วันที่ 1 มีนาคมนี้จะเชิญบุคคลในบ้านที่จัดงานปาร์ตี้ ให้เข้าพบพนักงานสอบสวนและนัดประชุมคลี่คลายคดีค่ะ เพื่อติดตามความคืบหน้าอีกครั้ง และหากพบเบาะแสผู้ใดที่นอกเหนือจากบุคคล 18 คนในบ้านจัดงานปาร์ตี้ และเป็นผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับคดี ทางตำรวจก็จะเชิญตัวมาสอบสวนด้วย เนื่องจากตามแนวทางการสอบสวนนะคะ ก็เชื่อว่าน่าจะมีตัวละครหรือว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องมากกว่านี้ ทางนี้ได้มีการหารือถึงแนวทางการปฏิบัติไปแล้วนะคะ รวมทั้งได้มีการแยกย้ายกันไปสืบสวน สอบสวน และก็แสวงหาพยานหลักฐานต่างๆ เพิ่มเติม ตามที่มีการให้กรอบและก็แนวทางกันไปแล้ว ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่นั้นสลับสับเปลี่ยนการดำเนินการตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อเร่งรัดคลี่คลายคดีนี้ให้เร็วที่สุดค่ะ